ครับ บันเงี้ยวปุ่นนะ ตั้งจ๋ำครับผม ตั้งจ๋ำ ตั้งน้ำเปือ ตั้งจ๋ำน้ำเปือ อ่า อีแม่ยกละ อีแม่ยกละ อ่า ได้รอนั่น เอาวางทำไม อืม <laughs> ครับ มาเร็วแก หมดคืนเนาะ ปู้นเนาะ น้ำขึ้นบนปู้นเนาะ นั่นกะ อ่า ผ่อเน่อ น้ำเริ่มผ่อเน่อ อ่า
มาถ่ายคนตั้งจ๋ำ
อ่า ถ่ายสาวแล้ว ถ่ายสาว <laughs> อีสาวหมดแล้วเนาะ <laughs> ตั้งจ๋ำน้ำเปือ เฮ้ย ก้อนนี่มาเนาะ ตะลาน ตะลานเนาะ อืม